มาดูเรื่องการเมืองกันบ้างคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับได้ประชุมด่วนหลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรแจ้งบอกว่าจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยล่าสุดนะครับพรรคเนี่ยเตรียมประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้คุณผู้ชมบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ก็มีการเรียกประชุมด่วนคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรณที่ทำการพรรคเพื่อไทยในวันนี้ครับเพื่อแจ้งถึงการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของนางสาวแพทองธารชินวัตรตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีบรรดาแกนนำนะครับอย่างเช่นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนายสมศักดิ์เทพสุทินนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นายวิสุทธิ์ชัยนรุณนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลและสสทยอยเดินทางเข้าร่วมการประชุมครับในขณะที่ตัวของนางสาวแพทองธารเองก็เดินทางมาถึงที่พรรคเนี่ยตอนประมาณ แปดโมงสามสิบห้า นาทีนะแล้วก็มีการยิ้มทักทายสื่อมวลชนนะครับ
ค่ะ นี่ยังเป็นภาพตอนทีมงานบริหารพรรคนะคะที่เข้ามาที่พรรคแล้วก็มีสื่อไปรอติดตามแล้วก็สัมภาษณ์ด้วยนะคะมีรายงานข่าวที่บอกว่าการลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะเนื่องจากว่าตัวของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีความกังวลกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำให้นางสาวแพทองธารขาดคุณสมบัติฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงถ้าคุณผู้ชมจำได้
อืม อืม
จากคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน
ครับอังเคิลอ่ะ
นะคะ อังเคิลใช่กลายเป็นวลีติดปากเลยนี่เป็นภาพตอนคุณอุ๊งอิ๊งเดินทางเข้าพรรคก็ยกมือไหว้ทักทายสื่อนะคะแม้ว่าตามข้อบังคับพรรคจะไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้แต่ในการเลือกตั้งสส
อืม
หัวหน้าพรรคเนี่ยจะต้องเป็นคนเซ็นรับรองผู้สมัครใช่ไหมคะ
ใช่
ดังนั้นจึงทำให้ในอนาคตเนี่ยเขาก็คิดล่วงหน้ากันมาก่อนแล้วแหละถ้าเกิดว่าคุณแพทองธารเป็นคนเซ็นอาจจะมีคนไปร้องไหมนักร้องอ่ะ
เออ ครับ
ร้องต่อศาลหรือองค์กรต่างๆว่าขาดคุณสมบัติในการเซ็นหรือเปล่า
โอ้โหตอนนั้นงานเข้าเลยนะ
อาจจะไปถึงขั้นยุบพรรคเลยก็ได้
เออ
ดังนั้นต้องมีการอุดช่องโหว่ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ
ใช่ครับทั้งนี้ตามขั้นตอนหากหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับลาออกจากตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการครับก็จะต้องเรียกประชุมเพื่อกำหนดวันประชุมใหญ่วิสามัญในการเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคคนใหม่นายวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับสสบัญชีรายชื่อและประธานสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าเรื่องหัวหน้าพรรคที่จะลาออกคือสื่อมวลชนเนี่ยก็ทราบกันดีอยู่แล้วแล้ววันนี้สสก็เลยมาประชุมกัน
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าการที่นางสาวแพทองธารเนี่ยลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก็เพราะว่าเรื่องกังวลในการเซ็นรับรองผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่าเหมือนที่น้องเปิ้ลบอกไป
ค่ะ
นายวิสุทธิ์ก็บอกว่า
คือจริงๆนี่เรื่องนี้ท่านนายกได้พูดชัดเจนแต่วันที่
ตัวของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็พูดชัดเจนตั้งแต่วันที่เปิดตัวผู้สมัครสสเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เปิดตัวสสชุดที่แล้วชุดที่ ท่านก็ได้พูดในบนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับรับฟังในความ
คือต้องการให้พรรคเนี่ยเดินหน้า
ใจท่านก็
และมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจน
อยากให้พรรคเดินหน้าและก็ให้มีการเปลี่ยนแปลง
ในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อให้พรรคเนี่ยมีการเปลี่ยนผู้บริหาร
อย่างชัดเจน ในการจะต้อง เตรียมสู้สู้ศึกในคราวข้างหน้า
รวมทั้งปรับปรุงทุกอย่างตั้งแต่กรรมการสรรหาทีมที่ช่วยปราศัยหาเสียง
เพื่อให้ พรรคได้มีการ ผู้บริหารทั้งหมด
ของผู้สมัครทุกคน
ก็จะมีการปรับ
นางสาวแพทองธารต้องการให้รูปแบบคณะกรรมการนะทั้งนี้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันก็จะทำการรักษาการไปก่อนจนกว่าจะมีชุดใหม่
ค่ะสื่อถามต่อว่านางสาวแพทองธารยืนยันใช่ไหมว่าครอบครัวชินวัตรจะยังคงสนับสนุนพรรคเพื่อไทยต่อไปนายวิสุทธ์ก็ตอบสื่อนะคะบอกว่าแน่นอนว่ายังอยู่และอยู่เบื้องหลังสนับสนุนอย่างเต็มที่
ที่จริงนี่เรื่องนี้ท่านนายกได้พูดชัดเจนตั้งแต่วันที่
เมื่อลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วก็ยังทำงานในฐานะสมาชิกพรรคและเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยค่ะ
เปิดตัวสสชุดที่แล้วชุดที่หนึ่ง ท่านก็ได้พูดในบนเวทีเรียบร้อยแล้วที่จริงนี่เรื่องนี้ท่านนายกได้พูดชัดเจนตั้งแต่วันที่ เปิดตัวสสชุดที่แล้วชุดที่หนึ่ง ท่านก็ได้พูดในบนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าฟังในความตั้งใจท่านก็ อยากให้พรรคเดินหน้าและก็ให้มีการเปลี่ยนแปลง อย่างชัดเจนในการจะต้องเตรียมสู้สู้ศึกในคราวข้างหน้านะเพื่อให้พรรคได้มีการเปลี่ยนผู้บริหารทั้งหมดก็จะมีการปรับปรุงทุกอย่างนะตั้งแต่กรรมการสรรหาหรือ ทีมที่ต้องออกไปปราศัยหรือคัดสรรผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยท่านนายกก็อยากให้เป็นในรูปของคณะกรรมการโดยเฉพาะกรรมการพรรค ที่ต้องต้อง รักษาการแล้วก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ภายในเดือนหน้านะครับ
ไปฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่านะคะโดยนางสาวแพทองธารได้แถลงการถึงเหตุผลการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะโดยบอกว่าความตั้งใจในการเริ่มต้นยกเครื่องพรรคเพื่อไทยตามที่ประกาศไว้เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาด้วยวิสัยทัศน์ใหม่กล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงแล้วก็ยังบอกว่าปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่สังคมเปราะบางซับซ้อนอ่อนไหวคาดเดาได้ยากประเทศไทยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงดังนั้นพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองหลักของประเทศจำเป็นต้องยกเครื่อง
ครับ อืม
พลิกโฉมเปลี่ยนโครงสร้างกระบวนการและวิธีคิดใหม่ทั้งหมดให้พรรคสามารถชนะเลือกตั้งแล้วไปยกเครื่องพลิกฟื้นประเทศ โดยคุณอุ๊งอิ๊งยังบอกอีกนะคะว่ามีความเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงพรรคเพื่อไทยต้องเริ่มต้นโดยเร็วที่สุดจึงเลือกการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคได้ยกเครื่องอย่างอิสระและสร้างพรรคใหม่ที่สมบูรณ์แบบค่ะ
ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าหลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคครับทำให้คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยชุดปัจจุบันเนี่ยหลุดจากตำแหน่งทั้งหมดและทำหน้าที่รักษาการจนกว่าจะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่มาทำหน้าที่แทนนะโดยที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรครักษาการเนี่ยได้เลือกให้นายชูศักดิ์ศิรินิลรักษาการรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคไปก่อนจนกว่าจะมีการเลือกตั้งนอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังกำหนดวันประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ด้วยแทนนางสาวแพทองธารและคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบโมงเช้า